สวัสดีครับ ผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาอยู่ในสวนเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ โอ้ วันนี้ตื่นสายหน่อยนะครับ เพราะว่าไปทำคลิปที่กลางทุ่งนานะครับ ไปทำคลิปที่ทุ่งนา พอดีว่ามีคุณน้านะครับ พอดีว่าคุณน้าโทรมาบอกว่าแมงกะชอนนะครับ เยอะนะครับ ก็เลยออกไปถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ตื่นสายนะครับ เจ็บตามากนะครับตอนนี้ พอดีน้าก็จะเอาจอดไดนะครับ ให้ผมมาทำเสียงจิ้งหรีดให้นะครับ ผมก็จะทำให้นะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะทำตอนไหนนะครับ แต่ว่าทำแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็อาจจะทำแล้วก็อาจจะเสร็จวันนี้เลยนะครับ เพราะว่าทำไม่เยอะนะครับ เป็นเสียงจิ้งหรีดเฉยๆ ก็เดี๋ยวเรามาทำอันนี้กันต่อนะครับ เอาหญ้าคาออกต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปยามจั่นนะครับ หรือว่าไปยามจั่นก่อนดี เดี๋ยวไปยามจั่นก่อนดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปยามจั่นกันก่อนนะครับ เดี๋ยวแล้วค่อยมาเอาหญ้าคาออกนะครับ โอเค ไปกันดีกว่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปยามจั่นอันแรกกันเลยดีกว่านะครับ ได้ปลาหรือเปล่านะครับ โอ้โห อันนี้ไม่ลั่นนะครับ อันนี้ไม่ลั่นก็หน่อไม้ก็เอามาแบบอันใหญ่แล้วนะครับ หน่อไม้ขึ้นสูงแล้วนะครับ เอ้า นี่แทงขึ้นมาใหม่ ไปหน่อยนะครับ อันนี้จะปล่อยนะครับ ปล่อยให้ขึ้นสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึงนะครับ ไปดูจั่นอีกอัน จ้ะ อันนี้ก็ไม่ลั่นนะครับ อันนี้ก็ไม่ลั่น เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงนะครับ ดูอันสุดท้ายครับ ปรากฏว่าอันนี้ลั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ โอเค นี่ครับ ว้าว อาจจะเป็นปลาใหญ่นะครับ ปูอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวครับ ได้ปูอีกแล้วนะครับ ได้ปูอีกแล้วก็เอานะครับ เพราะว่าคุณแม่บอกว่าให้เอานะครับผม โอเค ก็ได้ปูตัวนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาไว้นะครับ คุณแม่จะเอาไปทำแจ่วนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ได้ปูหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเอาไปไว้แจ่วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็นี่ครับ ปิดที่ริมห้วยเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศที่ริมห้วยนะครับ บางคนอาจจะว่าเป็นบ่อปลานะครับ มันไม่ใช่บ่อปลานะครับ เป็นห้วยนะครับ เป็นลำห้วยนะครับ ก็บางคนเห็นใกล้ๆ นะครับ ก็คิดว่าบ่อปลา ปลาอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ปลาอะไรขึ้นไม่รู้ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ว่าจะปิดคลิปไม่ปิดแล้วครับ นะครับ ได้ปูตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับ อยู่ตรงไม่ไกลนะครับ อยู่ใกล้ๆ นี่เอง ขนุนนะครับ ดูกันครับ ปลาอะไรนะครับผม ขึ้นเยอะมาก ปลาอะไรวะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆ นะครับ เยอะมากอะ เฮ้ย ปลาอะไรครับ เดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับผม ยังไม่เห็นตัวนะครับ อาจจะเป็นปลาสร้อยนะครับ ไม่ใช่ปลาซิวนะครับ ซูม ซูม ซูมนะครับ เดี๋ยวซูมดู โอ้โห ปลาอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าเยอะมาก ลูกปลายี่สกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เยอะมากๆ นะครับ เสียดายไม่เห็นตัวนะครับ ที่แน่เป็นปลาเล็กแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวลงไปดู เดี๋ยวลงไปดูนะครับ พิสูจน์ดูว่าเป็นปลาอะไรนะครับผม เมื่อก่อนตรงนี้นะครับจะเป็นฝายเก่านะครับ เป็นฝายน้ำล้นนะครับ เป็นฝายไม้นะครับ เป็นฝายไม้ตะเคียนหรือไม้ดู่หรือไม้อะไรนี่แหละ ไม้แดงๆ ก็ไม่รู้นะครับ เรามาพิสูจน์ดูกันว่าเป็นปลาอะไรนะครับผม ดูครับ ขึ้นเต็มเลย นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนเห็นไหม นี่ครับ เยอะเลย ใช่หมดนะครับที่ มันลอยเป็นสายเลยครับ มีคนหาหน่อไม้ด้วย นี่ครับ ไม่รู้ว่าใครนะครับ ตรงนี้ครับปลาเคยขึ้นหลายครั้งนะครับ แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับ น้ำจะแห้งนะครับ แห้งแล้วปลาจะเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้ เป็นปลายี่สกนะครับ จะเยอะมากอยู่ตรงนั้น ยัง คนขุดหน่อไม้ด้วยนะครับ ครับ เยอะมากนะครับ <coughs> อาจจะเป็นลูกปลายี่สกนะครับ ปลายี่สกหรือปลาปากนะครับ ปลาปาก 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 <laughs> เยอะมาก ปลาตัวเล็กมากนะครับ ก็อาจจะถ่ายไปแล้วเห็นแต่นี่ครับ เห็นแต่เขาลอยอยู่นะครับ เห็นแต่เขาลอยอยู่ เห็นไหมครับ ใช่หมดนะครับนี่ ไม่ใช่ฝนตกนะครับ นี่เป็นปลาขึ้นนะครับ นะครับ ขึ้นไปถึงโน่นนะครับ ว้าว ที่บ้านผมเรียกปลาบอนนะครับ <laughs> ปลามันขึ้นนะครับ โอ้ ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่นี่ เดี๋ยวจะได้บอกให้คุณน้านะครับ เอาแหมาวางนะครับ นี่ปลาตัวเล็กนะครับ ก็เลยไม่ต้องอะไรมากนะครับ ก็ดูๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเดินดูนะครับ ว่าจะมีปลาตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะครับ ปลาฝูงนี้ครับ ต่อไป ถ้าโตแล้วก็จะวนเวียนอยู่แถวๆนี้นะครับ ไม่ไปไหนนะครับ อยู่กันเป็นฝูงนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้ปลาจะขึ้นบ่อยมากๆ นะครับ เมื่อก่อน โอเคครับ เดี๋ยวทำงานเสร็จเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ขนุนครับ ขนุนนี่เป็นขนุนลูกใหญ่นะครับ ขนุนกินสุกนะครับ จะอร่อยมากๆ นะครับ ครับ ก็เป็นอยู่สองลูกนะครับ ติดอยู่สองลูก เอาไว้กินสุกนะครับ เดี๋ยวหาไม้หาอะไรมาค้ำนะครับ กลัวกิ่งจะหัก เพราะว่ากิ่งเป็นกิ่งใหญ่ เอ้ย ลูกเป็นลูกใหญ่นะครับ แต่กิ่งเล็กมากนะครับ โอเค ทำงานดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูปลาอีกนะครับ ตอนเก็บหญ้าคานี่คงจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าดูกันบ่อยแล้ว เดี๋ยวจะเบื่อนะครับ โอเคครับ ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลากันนะครับ ว่าปลายังขึ้นอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค ย้อนแสง <laughs> โอเคครับ ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับ อ๋อ รู้สึกว่าปลาจะลงแล้วนะครับ ปลา เอา ไม่ลงครับ ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือว่าน้ำจะมาอีกหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เป็นความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ห้วยนี้มีมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามีมานานแล้วนะครับ จนแบบว่าตอนนั้นมีฝายเก่านะครับ มีฝายเก่าเป็นฝายไม้นะครับ เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับเนี่ย ส่วนริมตลิ่งนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นน้ำนะครับ กัดเซาะเข้าไปนะครับ เนี่ย ทางนี้จะนะครับ เป็นน้ำกัดเซาะเข้าไปนะครับ เวลาน้ำมาเยอะๆ อย่างเงี้ย ก็จะเซาะไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็อาจจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่หน่อไม้ เดี๋ยวจะมาเอาหน่อไม้ไปทำกินนะครับ กอนี้อาจจะไม่เอานะครับ อาจจะไปเอากอโน้นนะครับ หน่อไม้พันธุ์เดียวกันนะครับ กอใหญ่นะครับ นี่ แต่อันนี้มันจะช้าหน่อยนะครับ อาจจะโตช้าหน่อย เพราะว่ากินหน่อเลยนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวปิดคลิปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็ฝากเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก็ฝากหนังขายยานะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ถ้าสนใจที่จะติดตามก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากจะติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะทำในช่วงต่อๆ ไป ช่วงต่อๆ ต่อๆ ไปนะครับ ช่วงต่อๆ ต่อๆ ไปนะครับ ก็จะเป็นคลิปเที่ยวแบบวิถีบ้านๆ นะครับ ก็เป็นแบบไปกินตามร้านอาหารแบบบ้านๆ นะครับ ไม่ไปแบบกินแบบในเมืองนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวแบบตามชุมชนชนบท แล้วก็ไปเที่ยวตามสถานที่ประวัติศาสตร์บ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ ก็ผมอาจจะขึ้นเขาค้อนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับ อาจจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆ เก่านะครับ ก็รู้กันอยู่นะครับ ก็ไปมาหาสู่กันนะครับ <laughs> ไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดนะครับ ช่องที่ผมไปมาหาสู่อยู่เรื่อยๆ ก็ขอบคุณนะครับ ที่มาชมคลิป แล้วก็ทำอะไรต่างๆ ให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ละคลิปแต่ละคลิปก็ฝากชมนะครับ ชมให้จบก็ดี ชมหนังขายยาด้วยก็ยิ่งดีนะครับ <laughs> โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ จากผม ตั้มพากินพาเที่ยวไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะให้ดูสวนนะครับ ที่ผมทำใกล้จะเสร็จแล้วในโซนนี้นะครับ นี่นะครับเป็นสภาพสวนล่าสุดนะครับ ก็ทำใกล้จะถึงทางฝั่งโน้นแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็ขุดมาเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าจะกำจัดหญ้าคาให้เหลือน้อยลงนะครับ ถ้ามันไม่หมดก็คงจะเหลือน้อยลงนะครับ ที่แน่คงไม่หมดแน่นอนนะครับ ถ้ามันเหลือน้อยลงก็คงจะฆ่าง่ายหน่อยนะครับ หญ้าคา นี่ก็ค่อยๆ ไล่มาเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวจะเหลือหญ้าคาไว้ตรงนี้นะครับ ตรงโซนนี้นะครับ สักประมาณวานึงนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้ใช้ประโยชน์นะครับ ก็สกัดไว้เอาไม่ให้ลามไปทั่วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะถอน ผมถอนไอ้เสาราวยา ราวตากยาให้คุณน้าไปเสร็จเมื่อกี้นี่นะครับ โอเค นี่ครับ หญ้าทางนี้ก็ขึ้นอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะวนมานะครับ ถ้าเสร็จทางโน้นแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาไปเป็นหน้าๆ ไป โอเค ก็แค่นี้แล้วครับ บ๊ายบายครับ คลิปนี้รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผม